สวัสดีครับ หนูชื่อเด็กชายธนกรจิตไฉ ชื่อเล่นชื่อน้องฟุก อยู่ป หนึ่งทับหนึ่งครับวันนี้เราจะมาทำน้ำอัญชันเปลี่ยนสีกันนะครับ เราจะมาดูวัตถุดิบกันนะครับ หนึ่ง พระเอกของเราดอกอัญชันที่นำมาตากแห้งแล้ว สอง น้ำตาลหนึ่งถ้วยตวงครับ สาม เกลือหนึ่งช้อนชาครับ สี่ เป็นมะนาวนะครับ ห้า น้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตร เราจะเอาน้ำเตรียมไว้ในนี้แล้ว แล้วเราต้องเอาดอกอัญชันลงไปใส่นะครับ นี่เราเอาใส่มาแล้ว เราต้องรอ สิบห้า นาที หรือ สิบ นาทีนะครับ ปิดฝานะครับ เรารอนะครับ นี่นะครับ น้ำอัญชันที่เราต้มเสร็จแล้ว เราจะมาตักดอกออกกันนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เราตักออกหมดแล้วนะครับ อย่างต่อไป เติมน้ำตาลนะครับ เราจะเอาไปใส่ในนี้ และอย่างต่อไป เกลือหนึ่งช้อนชาครับ ช้อนชาครับ แล้วเราก็คนครับ ให้น้ำตาลมาละลาย แล้วก็ปิดฝาครับ หลังจากนั้น เราจะดับไฟเพื่อให้น้ำอัญชันที่เราทำเย็นตัวลง และเราจะไปดูวิธีการทำให้น้ำอัญชันที่เราต้มเปลี่ยนสี จากมะนาวกันนะครับ เรามาทำน้ำอัญชันเปลี่ยนสีกันนะครับ เราจะตักน้ำใส่แก้ว หลังจากนั้นเราจะมาบีบมะนาวกันนะครับ เราบีบมะนาวเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็คน นี่นะครับ น้ำมันกลายเป็นสีม่วงแล้วนะครับ จากเราบีบมะนาวลงไปแล้วคนไปแล้วนะครับ จะเห็นว่าสีน้ำเงินของดอกอัญชันกลายเป็นสีม่วง เราจะมาลองชิมกันเลยนะครับ อร่อยมากๆเลยครับ ขอบคุณครับ